สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขุดต่อจนพบพิรุธโรเบิร์ตใส่นาฬิกาสองเรือนในวันล่องเรือกับแตงโมในโลกโซเชียลได้มีการชี้จุดน่าสงสัยของโรเบิร์ตซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีแตงโมไว้ว่าเชิญจ๊อบกับโรเบิร์ตมาออกรายการโหนกระแสบ้างสิไปดูวันแถลงปิดคดีสิแปลกแท้หากปอชวนโรเบิร์ตเพราะสนิทวันปิดคดีไม่มีแชทตอนที่ปอชวนโรเบิร์ตมาขึ้นเรือเลยถ้าเป็นแค่การชวนกินข้าวปกติทำไมตำรวจไม่เผยนะปลอจ๊อบโรเบิร์ตนี้ดูเครียดกว่าคนอื่นนะล่าสุดนักสืบโซเชียลยังคงขุดต่อกับเรื่องราวของโรเบิร์ตแล้วก็พบพิรุธจุดสำคัญเมื่อนำรูปโรเบิร์ตที่ถูกถ่ายไว้ในวันเกิดเหตุมาเปรียบเทียบกันก็เห็นชัดว่านาฬิกาที่สวมใส่นั้นเป็นคนละเรือนกันโดยทั้งสองรูปรูปหนึ่งคือตอนถ่ายช่วงกำลังขับเรือส่วนอีกรูปคือรูปหลุดที่แซนบอกว่าเป็นคนถ่ายเองแล้วบังเอิญไปเห็นว่าแตงโมใส่ผ้าอนามัยโผล่ออกมางานนี้เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ